ข้าวพะแนงไก่พร้อมทานนะคะ ทำง่ายมากๆเลย ขั้นตอนแรกเราก็อ่านฉลากก่อนนะคะเพื่อนๆ อ่านวิธีทำก่อนเนาะ แล้วเปิดฝาเข้ามา เราก็จะเจอ ข้าวพะแนงไก่นะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เจออะไรบ้าง ก็จะมีน้ำ ก็มีช้อนส้อม แล้วก็ไอ้ตัวขาวๆเนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัวทำความร้อนนะคะ อ่านฉลากดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เทน้ำลงไปก่อนเลย เทน้ำเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมวัตถุดิบนะคะ ข้าว แล้วก็ พะแนงไก่ แกะซองพะแนงไก่ราดลงไปเลย ราดข้าวเลยนะคะ ตอนนี้ยังทานไม่ได้นะคะ เราต้อง ไปทำให้ข้าว เขาสุกก่อนนะคะ ทำให้ข้าวสุก เทพะแนงไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปอันนี้คือสำคัญมากเลย ไอ้ตัวซองสีขาวๆเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย ตัวนี้เลย เนี่ยสำคัญมากๆ ตัวนี้จะทำให้ ข้าวเราสุก ร้อน โดยที่ไม่ต้องใช้ไมโครเวฟนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ 10-15 นาที เปิดฝาออกมา โอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอดมากๆ ลุยเลยนะคะ ลุยเลยค่ะ รสค่ะ รสค่ะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ อิ่มอร่อยไม่ต้องมีไมโครเวฟ สะดวกมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ สำหรับวันนี้ ก็คงจะ แค่นี้กันก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า